หมัดเด็ดมวยไทย ทีเด็ดมวยเน้นๆชัดเจนทันใจ ชนในทุกตู้ สู้ในทุกหูแน่นอน มั่นใจได้จากเซียนมวยมากประสบการณ์เซียนโอโคราช การันตีประสบการณ์ในวงการมวยมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มั่นคงเชื่อใจ ทันทุกไฟต์วิเคราะห์ตรงทุกจุด ต้องหมัดเด็ดมวยไทย
สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับหมัดเด็ดมวยไทยบายโอโคราชนะครับวันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่ นะครับถ่ายทอดสดช่อง true for you สี่ คู่แรกนะครับช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะฮะ รีบโหลดเลยนะครับดูในแอป delay ไม่เกินสองวินาทีแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับใครยังไม่มีข้อมูลมวยนะครับแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับ บอกว่าโอโคราชแนะนำมานะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดรับเสื้อสวยๆครับพิเศษสุดฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับภาคสดข้างเวทีข้างสนามทุกเวทีอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ ทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยนะครับครบวงจรนะครับเรื่องมวยนะฮะ วันนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You สี่ คู่นะครับก็ประธานกลุ่มพลังใหม่ก็คุณสมหมายสกุลเมตตานะครับโปรโมเตอร์กับคุณวิชาญจันทร์วิสุทธ์นะครับหรือว่าพี่แม็กจันดีนั่นเองนะครับถ่าย ที่เวทีมวยราชดำเนินแปดคู่นะครับของทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้มีดังนี้ครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่สองถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport อยากรู้ข้อมูลมวยแอดไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับข้อมูลมวยไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนนะครับเป็นตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่องรับเสื้อสวยๆจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับ ภาค ลายเสียงฟรีนะครับอยากรู้ข้อมูลสอบถามที่แอดมินได้เลย แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี ข้างหน้ามีแอดด้วยนะครับ คู่มวยศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดช่อง True for You นะครับคู่ที่หนึ่งครับเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เจอกับยอดปัตภีสิงห์ตุลัด นะครับเสือสยามแก้วสำลิดครับนี่เงา เงาพี่อนุวัฒน์แก้วสำลิดเลยนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เจอกับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้ นะครับรองคู่เอกช่วงแรกครับทันเทพสอจิตประเสริฐเจอกับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับคู่เอก ในรายการนะครับอีคิวซังสอสละชีพหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์กับบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์โอ้โหคู่นี้ศาสตร์ถึงเงิน ไม่ต้องกลัวช่วงที่สองครับถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับเริ่มเวลาที่สองทุ่มครึ่ง นะครับคงเบ้งสอทองภูบาลนะครับเจอกับไวเลิศมีนะโยธินนะครับเทพสังปราบ นะครับแกวินยิมนะครับเจอกับเก้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับชัดชัย ไอ เอส เอส ยิมเจอกับเก้าล้านสิบกำนันหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับคู่เอกช่วงสุดท้ายท้ายสุดครับ โมฮอกเงาะบางกะปิครับเจอกับสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นี่คือคู่มวย นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทีมงานกลุ่มพลังใหม่จัดไว้แปดคู่สวยๆเลยนะครับใครยังไม่มีข้อมูลนะครับรีบแอดไปเลยนะครับ แอด เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยนะจ๊ะนะครับไม่ต้องพูดถึงครับมวยเด็กๆเล็กๆวันจันทร์ที่ผ่านมานี่โอ้โห ใสแจ๋วไม่ต้องห่วง นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานี่ใสแจ๋วครับมวยเดี่ยวมวยสเต็ป มวยติดดาว นะครับสเต็ปแปดนะฮะตายตัวสุดท้ายนะครับเดอะเล็กนะวันจันทร์ที่ผ่านมาของทีมงานกลุ่มพลังใหม่นี่อยากบอกเลยนะครับในกลุ่มอยู่งี้เลย หวานเจี๊ยบครับสมาชิกทุกท่านนะครับข้อมูลมวยอยู่ในนั้นนะฮะ สอบถามที่แอดมินได้เลย แอด เจ็ดเจ็ด เอส พี ครับผม ครบถ้วนกระบวนความแปดคู่นะครับที่ผมไล่เรียงไปนี้นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่เวทีมวยราชดำเนินนะครับแปดคู่สวยๆเลยนะครับก่อนจะเข้าทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบนับ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ แอด เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับครอบครัวหมัดเด็ดมวยไทย วี ไอ พี นะครับรับเสื้อสวยๆเลยนะครับแล้วก็พิเศษสุดๆเอาใจแฟนหมัดแฟนมวยนะครับ ฟังลายเสียงฟรีจากทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับภาคสดข้างเวทีข้างสนามทุกเวทีอย่างแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับนี่คือ ความพิเศษของกลุ่มหมัดเด็ดมวยไทย วี ไอ พี ครับ มาว่าคู่มวย กันคู่ที่หนึ่งช่วงแรกเลยครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ครับเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับเจอกับยอดปัตภีสิงห์จตุรัส นะครับเพชรแดงนี่เตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจนี่ใช้ได้ นะครับยอดปัตภีก็ทรงต้นๆดีนะครับไปปลายเหี่ยวๆนะครับอาวุธดีกันทั้งคู่ครับการยืนระยะนี่ จะไม่เสมอภาคเสมอปลายเท่าไหร่นะครับแรงปลายไม่ค่อยดีกันทั้งคู่นะครับเพชรแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายของมวยของพี่โอม นะครับซึ่งกำลังก่อตั้งค่ายนะครับตอนนี้ตั้งค่ายชั่วคราวน่าจะอยู่ข้างบ้านจะนะฮะแต่ว่าก็มีทีมงานยอดมวยนี่เยอะแยะเลยนะครับคอยปั้มคอยซ้อมนะครับคอยเทรนนะครับยอดปัตภีสิงห์จตุรัสนะครับเป็นมวยสุราษฎร์ธานีนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ทางใต้เลยนะครับเตะหนักต่อยแรงฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีนะครับความเป็นมวยนี่ต้นๆไปก่อนที่เพชรแดงนะครับไปปลายแบบ ลุ้นอาวุธดักเตะดักแทงนะครับมี หมัดสลับนะครับที่ยอดปฐพีส่วนตัวเลยนะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรแดงเข้าไปก่อนนะครับยังไงก็ได้ซื้อขายกันอย่างแน่นอนนะครับคู่ที่สองครับเสือสยามแก้วสำริดครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์กับกำปั้นทองสวนอาหารปีกไม้นะครับเสือสยามเตะหนักต่อยแรงฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริด นะฮะ เตะหนักต่อยแรงนะครับสมอง ไอ คิว มวยดีแต่ว่าใจน้อยใจเปราะไปหน่อยนะครับการยืนมวยยืนอะไรนี่สวยงามมากๆนะครับเจ้าเสือสยามนะครับกำปั้นทอง นะครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะฮะนี่ก็ต้นต้นดีเหมือนกันนะครับไปปลายเหี่ยวนะครับทรงมวยการยืนมวยนี่เสือสยามจะดีกว่านะครับกำปั้นทองนี่ลุ้นวินาทีทองอย่างเดียวชอบมีลูกคึดลูกบูลูกบ้า นะครับแต่ปลายปลายนี่มีมีเหี่ยวเหี่ยวนะครับการปะทะเบอร์มวยผมมองดูเจ้าเสือสยามจะดีกว่าเข้าไปก่อนที่เสือสยามครับ คู่ที่สามครับทันเทพสอจิตประเสริฐหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับหรือว่าสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับทันเทพสอจิตประเสริฐก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอจิตประเสริฐจังหวัดอุบลราชธานี นะครับทันเทพฝีมือสมอง ไอ คิว มวยนี่ดีครับสิงห์เพชรกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีปะทะเบอร์มวยดีนะฮะแต่เป็นตัวถอยหน่อยทันเทพก็ถอยครับ วันนี้นะฮะใครเดินเป็นตัวชนะนะครับแต่ผมมองดูความเก๋ากระดูกการผ่านเบอร์มวยเจ้าสิงห์เพชรจะดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์ม นะครับคู่เอกในรายการนะครับช่วงแรกเลยถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับอีคิวซังสอสละชีพนะครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เจอกับบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์หรือว่าเจ้ายอดแสนชัยสิทธิ์เสียการ นะครับเข้ากรุงเทพกรุงไทยนี่โอ้โหทุลักทุเลนะครับกว่าจะมาอยู่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นระดับแชมป์อ้อมน้อยแชมป์ประเทศไทยนะครับโอ้โหเข็มขัดรอบเอวเลยนะครับ อี คิว ซัง เก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยดีนะครับแต่ว่า บุญชัยนี่มีลูกคึดลูกบู นะครับหน้าเสือตัวเงินนะครับคู่นี้สาดกันยับไม่ต้องกลัวนะครับเก๋าเกมกระดูกการผ่านเบอร์มวยอยู่ที่ อี คิว ซังนะครับ ลูกบูดูดันครับบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ครับช่วงนี้ขาลงกันทั้งคู่ผมชอบไปมวยเก๋าครับจะเจ้า อี คิว ซังนะครับ กล้าแลกกล้าทำบูดุดันหัวจิตหัวใจดี อี คิว ซังนี่ถ้าต่อยตามเกมพี่เลี้ยงสั่งนี่ยังไงก็สดใสแบเบอร์ครับผมชอบไปที่เจ้า อีคิวซังสอสละชีพครับผม มาต่อกันช่วงที่สองครับถ่ายทอดสดทางแอป Go Sport นะครับใครยังไม่มีแอปรีบโหลดนะครับดูในแอป delay แค่ไม่เกินสองวินาทีแค่นั้นเอง นะครับรีบโหลดกันเลยนะครับเหมือนดูในเวทีใครยังไม่มีข้อมูลมวยนะครับ add ไปที่ แอท เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับบอกว่าโอโคราชแนะนำมาทีมงานหมัดเด็ดมวยไทยครับ ค้นหาข้อมูลมวยมาให้มิรักแฟนคลับ เอฟ ซี ไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนครับเป็นตัวนำไปก่อนแพ้ชนะอีกเรื่อง นะครับไม่ เวลาแพ้นี่อย่า เวลาแพ้อย่าร้องนะครับ นะครับเวลาได้ไม่ต้องมาอวยนะครับขอแค่เชื่อใจกันแค่นั้นเอง นะครับช่วงที่สองครับ คู่ที่ห้าในรายการครับคงเบ้งสอทองภูบาลนะครับเจอกับไวเลิศมีนะโยธินคงเบ้งสอทองภูบาลนะครับ ชื่อเจ้าสตังแดงอวันนาสตังแดงศักหอมสินนะครับมาอยู่การฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศรีโอปอที่อำเภอบางปะกง นะครับหลังวัดพิมพ์นะครับอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไวเลิศมีนาโยธินครับเตี้ยล่ำมะขามข้อเดียวเตะหนักต่อยแรงต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ไปปลายเหี่ยวตัวใครตัวมันอย่างแน่นอนนะครับ เตะหนักต่อยแรงจริงๆครับไวเลิศนะครับแต่การฟิตซ้อมนี่การยืนระยะนี่ผมมองดูไม่ดีนะครับขงเบ้งนะครับต้นต้นบังเตะตั้งบังโต้ยืนดีๆนะครับผมมองผ่านได้นะครับส่วนตัวเลยผมชอบไปที่เจ้าขงเบ้งสอทองภูบาลครับผมมองดูการยืนระยะการชกมวยห้ายกอยู่ต่อเนื่องกว่านะครับ คู่ที่หกในรายการครับเทพสั่งปราบแกวินยิมนะครับเจอกับเก้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเทพสั่งปราบสูงยาวเขาดีหัวจิตหัวใจดีนะครับเก้าก็ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีน้ำเลี้ยงหน้าเสือ พี เค แสนชัยมวยไทยไม่ต้องห่วงการฟิตซ้อมนะครับกินอยู่โอ้โหกินหรูอยู่สบายไม่ต้องกลัวนะฮะวันไหน กับข้าวดีๆนี่วันวันฉลองนี่อัปเดตกับข้าวตลอดเลยนะครับที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นะครับมวยคู่นี้หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับความการยืนระยะของเจ้าเก้าครับการฟิตซ้อมน้ำเลี้ยงนี่ผมมองดูดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่เก้า พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ นะฮะ รองคู่เอกช่วงที่สองครับชัดชัย ไอ เอส เอส ยิมนะครับเจอกับเก้าล้านสิทธิ์กำนันหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์นะครับชัดชัยนะครับฝีมือเตะหนักต่อยแรงต้นๆนะครับเก้าล้านต้นๆนี่ก็โอ้โหบูดุดันนะครับจอมบูเลยแหละเก้าล้านนะครับไปปลายนี่เวลาโดนหนักๆมามียุบมีย่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า ผมมองดูการยืนระยะการชกมวยต่อเนื่องกว่านี่ส่วนตัวของเก้าล้านเนี่ยครับของมวยกำนันหนึ่งโอ้ทำมาไม่ต้องห่วงเลยขัดสรร ไม่ต้องกลัวนะครับต้นต้นลุ้นนับลุ้นน็อกได้ไปก่อนแน่นอนครับเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับส่วนตัวชอบไปที่เก้าล้าน นะฮะ คู่เอกช่วงที่สองครับโมฮอคเงาะบางกะปินะครับเจอกับสองฝั่งโขง เอฟ เอ คุปนะครับโมฮอคฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีเข่าในเหนียวแน่นนะครับการกลับมาอีกรอบนี้นะครับขอน้ำหมายกลับมาฟิตซ้อมแล้วก็ตั้งใจชกนะครับสองฝั่งโขงชกอยู่ตลอดครับไม่ว่าจะเป็นสามยกหรือว่าห้ายกก็ชกอยู่ตลอดการยืนระยะนี่ดีกว่าคู่นี้นะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับดูตัวเงิน นะฮะดูตัวเงินตัวไหนดีกว่าเข้าตัวนั้นนะครับส่วนตัวการยืนระยะมวยเนี่ยผมมองดูมีผลนะฮะการยืนระยะมวยชกอยู่ตลอดชกอยู่ต่อเนื่องนะครับโมฮอกกลับมาทำร่างกายผมกลัวแผ่วปลายเป็นมวยเข่าต้องใช้แรง นะครับถ้าแรงไม่ดีแรงไม่มีนี่ผมว่าเหี่ยวปลายนี่เสร็จแน่นอนนะครับสองฝั่งโขงครับ บูดุดันหัวจิตหัวใจดีเข่าในเหนียวแน่นนะครับ การยืนระยะมวย ชกห้ายกนี้จะดีกว่านะช่วงนี้นะครับอย่าไปเทียบฟอร์มเก่าของเจ้าโมฮอคนะครับโอ้โหระดับยอดมวย นะครับส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าสองฝั่งโขง เอฟ เอ กรุ๊ปครับนี่คือ ศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยรักมวยชอบอยู่ในกลุ่มนะครับอยู่ในกลุ่มมวยติดดาวมวยเดี่ยวตัวเดียวนะครับอัปเดตอยู่ตลอดอยู่ในกลุ่มนะครับ เอส เจ็ดเจ็ด เอส พี นะครับเสื้อสวยๆนะครับฟังลายเสียงกันฟรีๆนะครับข้อมูลมวยอัปเดตอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักการชกชอบก่อนชั่งชอบก่อนชก นะครับ หลากหลายอย่างแน่นอนมวยติดดาวมวยเดี่ยวมวยสองดาวอยู่ในนั้นทั้งหมดครับ เอส เจ็ดเจ็ด เอส พี เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ